เรื่องมีดฆ่าหมูหนึ่งเล่ม ฟันโค่นทุกภพทุกภูมิ จะสมเหตุสมผลไปหน่อยเหรอ ในวันพิธีเปลี่ยนอาชีพ เย่ชวนได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาชีพสายงานอาชีพ Life Skill ที่ชื่อว่า ช่างฆ่าหมู ครูบาอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นต่างผิดหวังอย่างแรง แม้แต่เพื่อนสมัยเด็กก็ทิ้งเขาไป เพียงเพราะอาชีพสายงานอาชีพนั้น ไม่มีความสามารถในการต่อต้านศัตรูที่มาจากเผ่าพันธุ์นับหมื่นในทุกภพภูมิเลย อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่าเยฉวนเป็นโรคจิตเภทมาตั้งแต่เด็ก สิ่งมีชีวิตใด ๆ ในสายตาของเขาล้วนเป็นหมูทั้งหมด มีดฆ่าหมูหนึ่งเล่ม ฟันตั้งแต่ประตูสวรรค์ทิศใต้ไปจนถึงถนนเผิงไหลตงลู่ สังหารจนกระทั่งเผ่าพันธุ์นับหมื่นในทุกภพภูมิยอมสยบ เย่ชวนบอกว่า พ่อครับ วิชาดาบที่พ่อสอนผมมานี่ ใช้สำหรับฆ่าหมูจริงๆหรอครับ เย่ฉีหยวนก็เลยบอกว่า แน่นอนสิ ถ้าพ่อโกหก พ่อก็เป็นลูกชายแก เมื่อเห็นเย่ชวนจับมังกรแท้สายเลือดบริสุทธิ์มาเชือดคอปล่อยเลือดได้อย่างชำนาญ เผ่าพันธุ์นับหมื่นในทุกภพภูมิก็ถึงกับหวาดผวาว่า ไอ้ช่างฆ่าหมูอย่างแกเนี่ยทำไมถึงกลายเป็นเทพแห่งมโนทัศน์ไปได้วะ มังกรแท้ๆ ก็เอามาฆ่าเป็นหมูได้ด้วยเหรอ?